สวัสดีครับลูกศิษย์พี่ภีมที่น่ารักทุกคน พี่ภีมจะมา สอนวิธีการกดเครื่องคิดเลขในทางสถิติ นะครับสำหรับน้องที่เรียนสถิติ สี่สองสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง และ สี่สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ เครื่องคำนวณสถิติที่พี่ภีมจะสอนเนี่ย จะเป็น ยี่ห้อ Casio นะครับ ส่วนยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้นะครับแต่ว่า พี่ภีมถนัดยี่ห้อนี้ฉะนั้นเนี่ย น้องๆที่เรียนกับพี่ภีม ก็จะแนะนำให้ใช้ Casio นะครับ สำหรับเครื่องคิดเลข Casio เนี่ย จะมีสองซีรีส์หลักๆก็คือ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ นะครับก็จะมีของ เลขที่ลงท้ายด้วย เอ็ม เอส กับ อี เอส นะครับให้ดูชัดๆนะครับถ้าเป็นรุ่นสี เข้มๆหน่อยก็จะเป็นรุ่นของ เอ็ม เอส สังเกตว่าเป็น เอฟ เอ็กซ์ เก้าเก้าหนึ่ง เอ็ม เอส อันนี้จะเป็นซีรีส์เก่านะครับซึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันแต่การกดก็จะต่างกัน แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Casio เอฟ เอ็กซ์ ลงท้ายด้วย อี เอส Plus นะถ้าใหม่สุดตอนนี้คือจะเป็น Plus ซึ่งจะ ดีขึ้นเยอะนะครับเร็วขึ้นมากแล้วก็ ข้อดีคือสามารถตั้งเศษส่วนได้ นะครับสามารถทำให้เราเนี่ย ตั้งเศษส่วนได้ซับซ้อน นะครับ พี่จะกดให้ดูเป็นตัวอย่างอย่างสูตรที่ซับซ้อน กดได้หลายชั้น นี่กดมั่วนะครับ นั่นเองซึ่ง ในลักษณะนี้ มันจะทำให้เรา มีโอกาสผิดพลาดน้อย นะครับคือถ้ากดตรงตามนี้ไม่ผิดแน่นอนครับต่างกับรุ่น เอ็ม เอส เอ็ม เอส ก็ต้องใช้วงเล็บให้เป็นคือมันจะมีแค่ชั้นเดียวไม่สามารถตั้งเศษส่วนได้ แต่ถ้าจะกดแบบเมื่อกี้ ก็ต้องรู้จักใช้วงเล็บ แต่ก็ไม่ถือว่ายากหรอกครับ ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน ก็ใช้ได้เหมือนกันครับไม่เป็นไร ฉะนั้น สำหรับวันนี้จะมาสอนการเมมตัวเลข ในกรณีที่เราเจอข้อมูลดิบ เช่นอย่างดังที่เห็นเนี่ยนะครับในโจทย์ในข้อสอบเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข้อมูลดิบมาเนี่ย สำหรับเครื่องคิดเลข ทางสถิติเนี่ยก็จะสามารถ มีฟังก์ชันลัดนะครับเราสามารถเมมตัวเลขและหาค่าต่างๆได้เลยโดยที่เราไม่ต้องมานั่งบวก ซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็สามารถอนุญาตให้เราใช้ได้เอาล่ะก็จะ เริ่มเลยนะครับโดยจะเริ่มจากรุ่น เอ็ม เอส ก่อน นะครับสำหรับน้องที่ใช้รุ่น อี เอส นะครับอาจจะสคิปข้ามไปก็ได้ นะครับ เวลาเราจะเริ่มเลยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา ครับเราก็จะเริ่ม ตั้งโหมดก่อนนะในการที่จะเมมตัวเลขเนี่ยจะต้องตั้งโหมดก่อนโดยใช้ปุ่มโหมด ตรงขวานะครับโหมดสำหรับรุ่น เก้าเก้าหนึ่ง เนี่ย ก็จะเป็นกดสองที เป็นให้เลือก เอส ดี นะกดให้เจอ เอส ดี แล้ว กดเลขข้างล่างนะครับ เขาบอกเลขหนึ่งแล้วก็กดเลขหนึ่ง พอกดเลขหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะมี เอส ดี ขึ้นมาบนหน้าจออาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าหนูจะเห็นที่เครื่องของหนู เอาล่ะพอหมด เอส ดี แล้วนะเราก็จะพร้อมที่จะเมมเลขทีละตัวนะมีเลขอะไรบ้าง สิบ สิบสอง สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็เมมตัวแรกนะครับกดสิบ พอกดสิบปุ๊บกดปุ่ม M บวก ตรงนี้ ครับซึ่ง มาเมมไปแล้ว N เท่ากับหนึ่งแปลว่าเมมไปแล้วหนึ่งตัว ให้เรากดต่อเลย สิบสอง M บวก สิบห้า M บวก สิบเก้า M บวก ยี่สิบ M บวก เอาละเมมครบแล้วห้าตัวนะครับ N เท่ากับห้า พอเมมครบแล้วให้กดปุ่ม เอ ซี ออกมาหน้าหลักได้เลย พอกลับมาหน้าหลักแล้วเนี่ยเลขก็จะยังอยู่นะครับเลขที่เราเมมไว้ก็จะยังอยู่ยังอยู่จนกว่าเราจะเคลียร์ หรือจนกว่าเราจะตั้งโหมดใหม่ฉะนั้นระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปโดนปุ่มโหมด ครับถึงปิดเครื่องแล้วเลขก็ยังอยู่ ครับกลับมาใหม่เลขก็ยังอยู่สามารถเช็คได้กับลูกศร นะครับ x หนึ่ง สิบ x สอง สิบสอง เลื่อนไปเรื่อยๆ x สาม สิบเก้า ยี่สิบ โอเคนะถ้าอยากจะเปลี่ยน ก็ให้แก้ตรงนี้แหละนะครับถ้าหนูเมมผิดหนูก็ไปแก้ตรง x เนี่ยสมมติหนูอยากจะเปลี่ยนเลขหนูกดเท่ากับแล้วก็หนูกดเลขแล้วกดเท่ากับป้อนขึ้นไปเลย นะครับ ถ้าเรามาดูว่าเราสามารถหาอะไรได้บ้าง นะหลักๆก็จะมีสองฟังก์ชันคือ sum กับ where เริ่มจาก sum ก่อน นะครับ ฟังก์ชัน sum หรือผลรวมนะให้กด shift s sum ตรงเลขหนึ่ง ตรงเลขหนึ่งจะมีปุ่มสีเหลืองอักษรสีเหลืองอยู่นะครับแปลว่าต้องกด shift shift แล้วก็ s sum จะมีอะไรขึ้นมาบ้าง ที่เห็นนะครับก็จะมี สัญลักษณ์ผลรวมก็คือ sum มี sum x กำลังสอง sum x แล้วก็ n sum x กำลังสองหมายถึงผลรวมของกำลังสอง หมายถึงสิบกำลังสองบวกสิบสองกำลังสองบวกสิบห้ากำลังสองบวกสิบเก้ากำลังสองบวกยี่สิบกำลังสอง นะครับ sum x หมายถึงผลรวมของ x ธรรมดาสิบบวกสิบสองบวกสิบห้าบวกสิบเก้าบวกยี่สิบนะครับส่วน n คือจำนวน ของข้อมูลห้าตัวไม่เป็นไรนะครับสมมติว่าอยากจะหา sum x ก็กด shift s sum แล้วก็กด sum x sum x ก็คือกดเลขสองเท่ากับเจ็ดสิบหก อยากหา sum x กำลังสอง shift s sum นะครับกดเลขหนึ่งเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ sum x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพัน สองร้อยสามสิบ ครับส่วน n ก็คงรู้แล้วแหละนะถ้าทุกครั้งที่กดก็กด A C ออกมาหน้าหลักแล้วก็เข้าไปใหม่ shift s sum n เท่ากับห้าโอเคอันนี้ไม่ต้องไม่ซีเรียสรู้อยู่แล้ว นั่นเองนี่ก็คือฟังก์ชันของ sum ทีนี้นอกจากนี้แล้วยังมีฟังก์ชันอีกอันหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันของ where นะครับ อ่า s where ตรงเลขสองข้างๆกันนะเราลองเรา A C มาก่อนหน้าหลัก shift แล้วก็ s where เจออะไรบ้างนะหนูเจอ x bar x sigma n x sigma n ลบหนึ่ง x bar ในที่นี้หมายถึงค่าเฉลี่ย นะครับค่าเฉลี่ยถ้าเป็นข้อมูลของประชากร ก็จะเป็นมิวแต่ถ้าเป็นข้อมูลของตัวอย่างจะเป็น x bar นะครับสูตรมิวกับสูตร x bar คำนวณ เหมือนกันวิธีคำนวณเหมือนกัน นะครับแล้วแต่ว่าที่มาของข้อมูลคืออะไร ถ้าเป็นประชากรก็จะเป็นมิว ครับเราสามารถกดมาได้เลย เราก็กด x bar กดเลขหนึ่ง เท่ากับ สิบห้าจุดสอง มันก็คือ sum x ส่วน n นั่นเอง สิบห้าจุดสอง ครับโดยคือเขาคิดมาให้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหา sum x แล้วไม่ต้องมานั่งหา sum x ส่วน n ก็คือเครื่องคิดเลขนี้ก็จะ ช่วยเราได้ให้เร็วขึ้น ครับซึ่งมีประโยชน์มากๆต่อไป Shift S bar ต่อไปนะครับเข้าไปอีกรอบหนึ่งมี x sigma n x sigma n ในที่นี้ หมายถึง sigma x sigma n ในที่นี้หมายถึง sigma เราต้องเข้าใจว่า sigma ในที่นี้คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร ถ้าเราอยากหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลที่เราเมมไป โดยที่ข้อมูลนั้นเป็นประชากร เราจะใช้ซิกมาซึ่งตัวซิกมาเนี่ย ก็จะมีสูตร นะครับ แบบนี้ ครับ root sum x กำลังสองหาร n ลบมิวกำลังสอง ครับ ขออภัยเขียนไม่ชัดนี่คือมิวนะครับ ฉะนั้น ในกรณีที่ข้อมูลเป็นประชากร ข้อมูลที่เราเมมไปเป็นประชากรนะครับแล้วอยากหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หนูกดสองหนูกดตัวนี้ออกมาเลย x sigma n ออกมาเลยเท่ากับ สามจุดแปดหกเจ็ดแปด ครับ สามจุดแปดหกเจ็ดแปด นี่คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ของประชากร แต่ถ้าเป็นความแปรปรวน หนูก็ยกกำลังสอง หนูก็สามารถเอาค่านี้ไปยกกำลังสองได้ ฉะนั้นเราสามารถกดยกกำลังสองได้เลย ได้เป็นความแปรปรวนเลย สิบสี่จุดเก้าหก นั่นเอง ซึ่งจะเร็วโดยที่เราไม่ต้องคำนวณเลยเห็นไหมครับสบายมากเลยถ้าเป็นประชากรแล้วโจทย์ ถามหาส่วนเบี่ยงเบนหรือความแปรปรวนนะครับเราสามารถเมมแล้วกดออกมาได้เลย ต่อไปอีกตัวหนึ่ง x sigma n ลบหนึ่งนะครับ เข้าไปใหม่นะครับ shift x square x sigma n ลบหนึ่ง นะหมายถึง ส่วนเบี่ยงเบน เหมือนกันนะครับ แต่เมื่อกี้ x sigma เป็นส่วนเบี่ยงเบนประชากร แต่ถ้าเป็น x sigma n ลบหนึ่งในที่นี้หมายถึงส่วนเบี่ยงเบนของตัวอย่างใช้สัญลักษณ์คือ s ไม่เหมือนกันนะ ถ้าข้อมูลที่เราเมมไปเนี่ยเป็นตัวอย่างหลังสุ่มนะครับ ถ้าโจทย์ถามหาส่วนเบี่ยงเบน หมายถึง s เราจะใช้ x sigma n ลบหนึ่ง ซึ่งสูตรเนี่ยจะไม่เหมือน sigma สูตรของ s เป็นแบบนี้ ซึ่งไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเราต้องกดให้ถูก ถ้าเป็นตัวอย่างต้องกด x sigma n ลบหนึ่งคือกดสามเท่ากับ สี่จุดสามสองสี่สาม ครับฉันเลือกกดให้ถูก นั้นเครื่องคำนวณก็จะช่วยให้เรา ประหยัดเวลาได้มากในกรณีที่เรามีข้อมูลดิบ ครบทุกตัว นะครับฉะนั้น นี่ก็คือฟังก์ชันสำหรับรุ่น เอ็ม เอส ครับ ง่าย ต่อไป ก็จะไปดูสำหรับน้องๆที่ใช้รุ่น อี เอส บ้าง ครับรุ่น อี เอส ก็ใช้แตกต่างกัน เลขเดิม เริ่มต้นของรุ่น อี เอส ในการเมมตัวเลขเมมข้อมูลก็กดโหมดก่อนนะครับกดโหมดแล้วให้เลือก stat กดเลขสอง พอกดเลขสองปุ๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกหลายแบบ stat มีหลายแบบให้เลือกหนึ่ง where เลขหนึ่งนะครับหนึ่ง where หมายถึงหนึ่งตัวแปร กดหนึ่ง พอกดปุ๊บก็จะมี ช่องให้เติมตัวเลข นะครับเป็น cursor สีเข้มหน้าที่ของเราคือป้อนตัวเลขเข้าไป สิบ สิบสอง สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบอย่างตัวแรกนะครับสิบ พอกดสิบปุ๊บกดเท่ากับ มันก็จะขึ้นไปแล้ว ครับกดต่อได้เลยฮะ สิบสอง เท่ากับ ห้า สิบเก้าเท่ากับยี่สิบเท่ากับ ก็ขึ้นไปครบแล้วนะครับพอครบแล้วเนี่ย กด เอ ซี ออกมาเลย เลขก็จะยังอยู่จนกว่าเราจะ เคลียร์จนหรือจนกว่าเราจะกดโหมดใหม่ตั้งโหมดใหม่นะครับมาดูฟังก์ชันนะครับให้กด Shift แล้วกด Stat ฟังก์ชัน Stat อยู่ตรงเลขหนึ่ง Shift Stat ก็จะมีอะไรบ้างนะครับมีเมนูต่างๆให้เราดูที่ Data ก่อนนะครับเลขสอง Data กดสอง ก็จะกลับไปดูหน้าของตัวเลขที่เราเมมไว้เราสามารถแก้ได้แก้ตัวเลขได้โดยการ พิมพ์ตัวเลขทับเข้าไปถ้าจะแก้นะครับ ฉันออกมาใหม่ เข้าไปใหม่นะครับ Shift Stat เลขหนึ่ง มาดูที่ sum กับ where sum กับ where ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ sum คือเรื่องของตัว sum ผลรวม where ก็คือเรื่องของค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบน ไปที่ sum นะครับกดสามก็จะมี sum x กำลังสองกับ sum x sum x กำลังสองก็คือผลรวมของกำลังสอง สิบกำลังสองบวกสิบสองกำลังสองบวกสิบห้ากำลังสองจนครบนะฮะก็กดเล่นๆกดหนึ่ง sum x กำลังสองเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ก็ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเป็น เข้าไปใหม่นะ Shift Stat Sum ถ้าเอาผลรวมเฉยๆก็คือ sum x กดสองเท่ากับ เจ็ดสิบหก ก็เท่ากัน ครับ นี่ไปดูที่ where บ้างนะครับ Shift Stat รอบหนึ่ง กดสี่ แล้วก็จะมี n ย้ายมาอยู่ที่ where นะครับ x bar หมายถึงค่าเฉลี่ย ถ้าเป็นประชากรหมายถึง mu ถ้าเป็นตัวอย่างคือ x bar นะครับ คือกดปุ่มเดียวกัน กดสองเท่ากับ สิบห้าจุดสอง เหมือนกัน นะครับ ต่อไป Shift Stat เข้าไปใหม่นะ กดสี่ ตัวที่สามนะครับหมายเห็น sigma x บางคนก็เป็น sigma x sigma n นะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับหมาย x sigma n หรือ sigma เนี่ย ก็คือหมายถึงสูตรส่วนเบี่ยงเบน ของประชากร ในกรณีที่ตัวเลขที่เราเมมเนี่ยเป็นประชากร นะครับ ก็ลองกดดู กดสามดูนะครับ เท่ากับ สามจุดแปดหกเจ็ดแปด เท่ากัน ถ้าเป็นความแปรปรวน ซิกมากำลังสอง แล้วก็แค่กด ยกกำลังสองให้มันนะครับ เท่ากับ สิบสี่จุดเก้าหก นะในกรณีที่เป็นประชากร ทีนี้ดูต่อนะครับ เข้าไปใหม่ Shift Stat Where อันสุดท้ายก็คือ S X S X ในที่นี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนของตัวอย่าง ในกรณีที่ข้อมูลที่เราเมมมาเนี่ยเป็นข้อมูลของตัวอย่างหลังสุ่ม นะครับ เราจะหาส่วนเบี่ยงเบนโดยใช้ S X ไม่ใช่ซิกมาแล้วนะครับคนละอันกัน กดสี่ นะครับเท่ากับ สี่จุดสามสองสี่สาม ก็จะได้เป็น S ออกมาฉะนั้นอยู่ที่เราตัดสินใจว่าข้อมูลนี้มันเป็นประชากรหรือตัวอย่าง ถ้าเป็นตัวอย่างต้องใช้ S นี่คือส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐาน แต่ถ้าเป็นความแปรปรวนของตัวอย่างก็ยกกำลังสองเข้าไป สิบแปดจุดเจ็ด นะครับ S กำลังสองคือ สิบแปดจุดเจ็ด นั่นเอง นี่ก็เป็นการเมมนะครับ เมมข้อมูล สุดท้าย การเคลียร์ตัวเลขการเคลียร์บอกแล้วว่า เราสามารถ ที่จะใช้การตั้งโหมดใหม่ เราสามารถกดโหมดใหม่ได้เลย เลขเลขเดิมก็จะหายไป นะครับ หรือ เคลียร์โดยใช้ปุ่มเคลียร์ นะครับ ปุ่มเคลียร์ก็คือ ซี แอล อาร์ ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม เอส นะครับปุ่ม ซี แอล อาร์ จะอยู่ตรงโหมดตรง ซี แอล อาร์ คือแล้วแต่รุ่นด้วยนะ อย่างรุ่นนี้คือ เก้าเก้าหนึ่ง อยู่เคลียร์อยู่ตรงนี้ รุ่นอื่นก็อาจจะอยู่ต่างกันหนูหาให้เจอนะครับ ซี แอล อาร์ ให้กด Shift ซี แอล อาร์ นะครับ แล้วก็เลือกมีตัวให้เลือก เอส ซี แอล หมายถึงเคลียร์เฉพาะตัวเลข โหมดก็คือเคลียร์เฉพาะโหมดที่ตั้งไว้ นะถ้าเคลียร์โหมดตัวเลขก็หายเหมือนกัน กับ Clear All นะครับกดสามคือ Clear All งั้นก็ Clear All ไปเลย กดสาม นะครับ Reset All เท่ากับ กดเท่ากับรัวๆออกมากลับมาหน้าหลักหายหมดแล้ว โหมดหายหมดเลย นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น อี เอส การเคลียร์ ก็ ซี แอล อาร์ เหมือนกัน ตรงนี้อยู่ในตัวนี้รุ่นนี้อยู่อยู่ที่เลขเก้า นะครับ กด Shift ซี แอล อาร์ นะ เคลียร์ all ไปเลย ถ้า clear setup ก็คือ clear mode memory คือตัวเฉพาะตัวเลขนะ clear ออกไปเลย เท่ากับ เท่ากับไปเลย yes ออกไปเลยนะครับ เคลียร์หายหมดแล้ว นั่นเองครับ นี่ก็คือการใช้เครื่องคิดเลข ในการคำนวณสถิติ ในกรณีที่มีตัวเลขข้อมูลดิบ ในการทำข้อสอบ ถ้าเจอข้อมูลดิบเนี่ยเราสามารถเมมได้เลย นะครับ นั้น จบการ สอนเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ